สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านใดได้เข้ามาดูคลิปต่างๆของช่องนี้ จะทำให้ท่านได้รู้เรื่องราวประวัติตำนานของหลวงปู่สวงแบบแท้จริง เรื่องราวต่างๆ ทุกคลิปทุกตอนล้วนเป็นข้อมูลจริง เรื่องจริง และไม่ใช่การแต่งเรื่องราวหรือว่าเพิ่มเติมเรื่องราวนำมาเล่าปลอมๆให้ท่านผู้ชมฟัง เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากรู้เรื่องจริงของหลวงปู่สวง ท่านต้องติดตามชมคลิปของช่องนี้ไปหลายๆคลิปก็จะทำให้ท่านรู้ความจริง ตั้งแต่ปลายเดือนกันยายน 2564 ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้วันที่ 10 ตุลา 2564 รวมๆแล้วก็ 15 วันที่ผมไม่ได้ลงคลิป ทั้งๆที่ผมมีเรื่องราวมากมายที่จะลง ผมมีภาพวิดีโอที่ถ่ายไว้มากเป็น10คลิปที่ผมยังไม่ได้นำมาลงให้ทุกท่านได้ชมกัน ที่ผมเงียบหายไปนั้นก็เพราะผมต้องใช้เวลาสมาธิและอารมณ์ในการวาดภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆของหลวงปู่สวง ผมวาดภาพก็เพื่อนำมาประกอบการเล่าเรื่องในคลิปหลายๆตอนต่อจากนี้ไป การเล่าเรื่องราวแท้จริงของหลวงปู่สวง ถ้าไม่มีภาพสถานที่จริงในยุคนั้นๆ ตอนนั้นก็ยากจะอธิบายหรือเล่าเพื่อสื่อสารให้ท่านผู้ชมได้รู้ได้เข้าใจ ดังคำที่ว่าหนึ่งภาพแทนความหมาย 1,000 คำ ซึ่งหมายความว่าการจะอธิบายให้เข้าใจหรือเห็นภาพแบบนั้นต้องใช้คำอธิบายถึง 1,000 คำ ถึงจะทำให้เห็นหรือเข้าใจภาพแบบนั้นได้ เพราะคนเราความรู้ประสบการณ์และการจินตนาการในคำบอกเล่าไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการเห็นภาพทุกคนจะเห็นเหมือนกันเป็นหนึ่งเดียว เพราะทุกคนเห็นภาพเดียวกันก็จะเข้าใจใกล้เคียงกันมากที่สุด ตัวภาพจะทำให้เราเห็นสถานที่และบรรยากาศสิ่งแวดล้อมในอดีต 3-40 ปีที่แล้วได้อย่างดีที่สุดครับ คลิปนี้ก็จะเป็นตอนต่อจากตอนที่แล้วที่คุณตาผู้ที่เคยเข็นรถเข็นให้หลวงปู่สวงท่านนั่งได้เล่าต่อจากตอนที่แล้ว
ปู่สวงบางคนเขาก็ว่าท่านเป็นคนบ้า บางคนก็ว่าท่านทำเอาแต่ตามใจตัวเอง เวลาเข็นรถเข็นให้ท่านนั่งไป ถ้าไปเจอตรงไหนหรือบ้านไหนเขามีงานพิธีต่างๆ ท่านก็จะบอกว่า
อย่าไปตรงนั้นเลย ตรงนั้นมันรก มันแน่น มันไม่สนุกหรอก เราไปที่อื่นดีกว่า
ถ้าท่านพูดแบบนั้นแล้วรถเข็นที่เข็นอยู่ก็จะหนักอึ่งมันฝืดเหมือน รถเบรกติดยังไงอย่างนั้นเลยครับ ถ้าเราเข็นเลี้ยวลงไปทางคูคลองไปในป่าในดงรถก็จะโล่งเข็นง่าย และถ้ายังฝืนต่อไปในงานนั้น เละหมดแหละครับเพราะงานนั้น ท่านเข้าไปท่านก็จะเล่น จับนู่นหยิบนี่ดึงนั่นกระจุยกระจายไปหมดแหละครับ ของบ้านเจ้าของพิธีในบ้านนั้นเขาก็จะพานโกรธแหละครับคนที่พาท่านไป เพราะว่างานเขาวุ่นไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพาท่านไปตามทุ่งนาตามป่าขึ้นเนินขึ้นคันดินทำนบ ขึ้นที่สูงท่วมหัว แบบนี้เลยตกหลุมกระแทกกระทัน ท่านยิ่งถูกใจหัวเราะชอบใจใหญ่เลยครับ เพราะท่านก็จะพูดว่า
<laughs> ស្រួលស្រួលមែនទែនស្រួលចំណាប់មែនទែនស្រួលណាស់ <laughs>
ท่านจะหัวเราะแล้วก็บอกว่าสนุกสนุกจริงๆสนุกจริงๆ <laughs> แล้วท่านก็จะหัวเราะของท่านแบบนั้นแหละครับ <laughs> ชอบใจครับ ผม 7-8 คนก็จะเข็นกันไปทั้งวันแหละครับก็สนุกสนานไปกับท่านแหละครับ
อ๋อหลวงปู่ท่านเดินได้แต่ท่านไม่ยอมเดินท่านชอบนั่งรถเข็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับท่านเดินได้แต่ท่านไม่ยอมเดินท่านชอบให้เข็นรถเข็นให้ท่านนั่งแหละครับ <laughs> อย่างตอนท่านมาที่นี่ครั้งสุดท้ายก่อนที่ท่านจะกลับไปแล้วก็ท่านละสังขารนะครับ หลวงปู่สวงท่านมาที่นี่ท่านได้เอาถุงย่ามใบใหญ่มาด้วยนะครับ ท่านเอาถุงย่ามใบใหญ่ มาวางแล้วท่านก็ลงจากบ้านไปนะครับ ข้างใน มีแต่แบงค์พันเต็มไปหมดนะครับถุงย่ามสูงขนาดนี้นะครับ ผมก็เลยเรียกน้องเขยให้มาดูน้องเขยมาจับดูแล้วก็วางไว้ที่เดิมเพราะมันก็เป็นคนตรงคนซื่อเหมือนกัน รูดซิปย่ามปิดวางเอาไว้ที่เดิมหลวงปู่สวงท่านลงจากบ้านไปนานพอสมควรแล้วท่านก็กลับมาผมก็เปิดประตูให้ท่านขึ้นไปด้านบนเพราะผมก็เฝ้าดูเงินอยู่กลัวเงินของท่านจะหายพอท่านขึ้นไปด้านบนก็เห็น ถุงย่ามกองกับพื้นอยู่ท่านก็พูดว่าเอ้า
อ้าวทำไมไม่พับเก็บให้เรียบร้อยล่ะ <laughs>
พอหลวงปู่สวงท่านกลับมาแบงค์พันที่อยู่เต็มย่ามใบใหญ่นั้นก็ได้อันธพาลหายไปเหลือแต่ย่ามเปล่าๆแฟบๆกองอยู่ครับ
อ๋อนี่แสดงว่าหลวงปู่สวงท่านลองใจคุณตาหรือว่าอย่างไรครับนี่
ครับก็คงน่าจะใช่แบบนั้นแหละมั้งครับ เรื่องเงินพวกผมก็ไม่ได้สนใจอยากได้เงินของท่านก็เลยไม่มีความรู้สึกเสียดายอะไรนะครับ รถจะมาคอยรับท่านกลับไปจอดตั้งแต่โน่นครับ สระต้นตาลขุดใหม่จนถึงนี่ครับ แต่ท่านก็ยังไม่กลับ รถที่มาก็มาจากหลายที่หลายอำเภอนะครับ ทั้งศรีสะเกษขุนหาญกันทราลักษณ์อะไรก็มีมาหมดแหละครับ ในนั้นก็มีรถคันหนึ่งครับ สีออกแดงๆเก่ากว่าเขาหมดเลยครับที่มา <laughs> ตอนนั้นหลายๆคนจะมารับท่านกลับท่านก็ไม่ยอมกลับจนได้ตาหนูมาครับท่านถึงยอมกลับ นั้นผมนั่งอยู่มุมนู้นนะครับ พอตอนท่านจะกลับท่านลงบันไดมาได้3ขั้นแล้วผมก็มารับท่านแบบนี้นะครับ แล้วก็อุ้มท่านมาใส่แบบนี้ ได้แค่นั้นแหละครับ หนักมากเลยครับ ไม่ไหว <laughs> หลวงปู่สวงท่านก็ตบหัวผม3ที ทีนี้ผมก็ลองใหม่ทีนี้เบาหวิวเหมือนอุ้มเด็กเลยครับตอนนี้ แล้วผมก็ถามท่านว่าจะขึ้นคันไหนครับ ท่านก็ชี้ไปรถเก่าๆคันสีแดงๆนั่นแหละครับ ผมก็ไปส่งท่านขึ้นรถคันนั้น พอไปถึงรถผมก็อุ้มท่านวางบนรถ
อ๋อตอนไปรับท่านลงจากบ้านนี่หนักมากเลยใช่ไหมครับ
ครับ ตอนนั้นหนักมากเลยครับ ผมก็เลยบอกท่านว่า อุ๊ยทำไมหนักแท้ครับ หลวงปู่ท่านก็ตบหัวผม3ที แล้วก็บอกท่านพูดว่า เอ้ย
คลั่งคลั่งคลั่งกำลังเจียเด้ออ่ะโต
ครับ เป็นเรื่องที่แปลกมาก หลวงปู่ตบหัวผม3ทีบอกว่าแรงดีแรงดีแรงดีปะ แล้วท่านก็ถุยน้ำลายใส่ด้วย ท่านนี้เบาหวิวเลยครับ นี่ดีนะเป็นหลวงตาสวง ถ้าเป็นหลวงตาตุ้ยตัวเล็กๆ แล้วหนักแบบนี้นะผมจับโยนเข้าป่าละเมาะเลย <laughs> พอหลวงปู่สวงท่านขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยก็บอกว่าไป ทีนี้รถเก่าๆโกโรโกโสวิ่งนำไปไม่มีใครวิ่งทันเลยครับ วิ่งฝุ่นตลบเลยครับ <laughs> ท่านกลับไปคราวนั้นไม่นานท่านก็ละสังขารไปนะครับ <laughs> มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ท่านมาจากบ้านตะแบง ท่านจะมาเที่ยวเล่นที่บ้านลมพุก ท่านให้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งท่านนะครับ มีน้ำมันอยู่1ลิตร จากบ้านตะแบงมาบ้านลมพุกนี่ก็ 30-40 โลนั่นแหละครับ น้ำมัน1ลิตร ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งท่านไปตรงนู้นมาตรงนี้ทั้งวัน พอตอนเย็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ก็จะกลับบ้านบอกหลวงปู่ว่าจะกลับ หลวงปู่บอกว่าไม่ต้องกลับหรอก
เจ้าไม่ต้องกลับหรอกอยู่กับเราที่นี่คืนหนึ่งก่อน
ไอ้เจ้าของมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เชื่ออยากจะกลับบ้าน สตาร์ทรถขี่ไปได้ประมาณ1ช่วงเสาไฟฟ้ารถก็ดับ สตาร์ทยังไงก็ไม่ติด เข็นก็ไม่ติด <laughs> ไอ้เจ้าของมอเตอร์ไซค์ก็เลยต้องเข็นรถกลับมาหาหลวงปู่ <laughs> หลวงปู่ไม่ให้ไป <laughs> หลวงปู่หัวเราะชอบใหญ่ใหญ่
เราบอกแล้วว่ายังไม่ต้องกลับหรอก <laughs>
ไอ้เจ้าของมอเตอร์ไซค์คันนั้นก็เลยต้องนอนค้างกับหลวงปู่สวงหนึ่งคืน ตอนเช้าลุกขึ้นไปเปิดฝาถังน้ำมันมอเตอร์ไซค์ดูกลับเห็นน้ำมันเบนซินเต็มถังเลยครับ ไอ้เจ้าของมอเตอร์ไซค์มันก็งงว่าน้ำมันมาจากไหนมาเติมตอนไหนเต็มถังเลยนี่ แล้วมันก็ขึ้นสตาร์ทดูก็ติดเลยครับ แล้วก็ได้กลับบ้านเช้าวันนั้นครับ <laughs> ครับนี่แหละครับ เรื่องอภินิหารหลวงปู่นี่ใครไม่เชื่อนี่ผมเชื่อมาตลอดเลยครับ ผมเชื่อและศรัทธาท่านครับ
ครับนี่คือเรื่องเล่าจากคุณตาผัวยายเมา ผู้ที่เคยได้ใกล้ชิดได้ติดตามรับใช้หลวงปู่สวงแบบแท้จริง เล่าเรื่องราวให้พวกเราได้รู้ได้ฟังนะครับ คุณตาท่านเล่าเป็นภาษาเขมรทั้งหมดนะครับ ผมเลยต้องพากย์เสียงเป็นภาษาไทยให้ทุกท่านได้ฟัง เรื่องเล่าจากคุณตาก็จะมีคลิปหน้าอีกหนึ่งคลิปนะครับ และก็จะมีคลิปต่อไปจะเฉลย ว่าเรื่องใดที่มีการเล่าแบบบิดเบือนหรือเล่าแบบโกหกบ้างนะครับ เตรียมรับชมและ2ภาพที่อยู่ในท้ายคลิปนี้คือภาพที่จะลงในคลิปหน้านะครับ มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ